สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระเบียบในการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในการประชุมสภาของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบต.หรืออบจ.ก็ตามเนี่ยนะครับ สมัยประชุมหนึ่งๆเนี่ยเขากำหนดไว้สมัยหนึ่งเนี่ยไม่เกินกี่วันนะครับ เรามาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ ก็คือในระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น ในมาตรา 53 นะครับ เราพูดคุยกันไปแล้วว่า ในปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ในปีงบประมาณหนึ่งเนี่ยให้มีสมัยประชุมสามัญ2สมัย หรือหลายสมัยแล้วแต่สภาจะกำหนดนะครับ แต่ว่าจะต้องไม่เกิน4สมัย ทีนี้ สมัยประชุมสภาเนี่ยสมัยหนึ่งๆนะครับ ให้มีกำหนดไม่เกิน15วันนะครับ ไม่เกิน15วันน้อยกว่าได้นะครับ แต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีกเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมัยประชุมสมัยหนึ่งเนี่ย15วันไม่เพียงพอนะครับ ก็สามารถขยายเวลาได้ แต่จะต้องทำหนังสือขออนุญาตจากท่านนายอำเภอซะก่อนนะครับ จึงจะขยายเวลาออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการประชุมสภา โดยปกติแล้วนะครับ การประชุมสมัยสามัญเนี่ยปีหนึ่งจะต้องไม่น้อยกว่า2สมัยนะครับ สูงสุดไม่เกิน4สมัยนะครับ แต่ถ้ามีกรณีจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ก็สามารถที่จะขอประชุมสมัยวิสามัญได้นะครับ นี่คือในเรื่องของจำนวนวันประชุมในแต่ละสมัยนะครับ ก็คือไม่เกิน15วันนั่นเองนะครับ